สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ 10 นักสู้ของเราได้นะครับ รับเงินรางวัล 1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดรไบโอ ยังอยู่ในการดวลครั้งแรกของผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับ เสียไปแล้ว 1 ตัวช่วย วันนี้ต้องเอาใจช่วยคุณแทค ภรัณยู สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ
เลือกดวลครั้งแรกกับคุณบูช
ครับ
นะครับ เป็นไง คิดว่าเลือกถูกหรือผิดคนนี้
เลือกผิดครับพี่
เลือกผิด
โอ้นี่เก่งเลยอะ
ขนาดนี้ชอบดูบอลด้วยนะครับแหมยังคำถามบอลเลยพลาดไป
ครับพี่ ใช่ครับ
มันเรียกแล้วแบบแม่มันไม่เข้าปาก
นิดนึงครับพี่นิดนึงนิดนึงครับพี่
พลาดไปนิดนึงแต่ว่า หมวดใหม่มาน่าจะเข้าทาง
ครับพี่
นะครับช่วงนี้มีผลงานกับทางช่องเจ็ดสีเรื่องอะไรครับ
คุณชายไก่โต้งครับผม
โอ้โหรับบทแบบไหน
รับบทแบบตลกตลกหน่อยครับพี่ฮ่าๆหน่อยครับ
นะครับรอแบบฮาๆวันนี้พร้อมไหมฮะแท็ก
พร้อมครับพี่
ดวลกันต่อเลยนะ
ได้ครับพี่
ถ้าพร้อมเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับแทค
เยอะมาก
ภรัณยู ยังอยู่ในก้าวที่ 1 สู่เงินล้านของคุณแทค ภรัณยูนะครับส่วนคุณบูชนะครับนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทวันนี้มาเริ่มดวลกันต่อคำถามต่อไปเป็นของคุณแทค ภรัณยูครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน 2 ครั้งกับคำถามนี้ครับ พืชผลสีส้มแดงเนื้อภายในฉ่ำด้วยน้ำมีรสเปรี้ยวถูกต้องครับมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศครับ
มาทางคุณบูชกันบ้างครับ 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับเครื่องปรุงรสเปรี้ยวใช้ทำแกงส้ม
มะขามเปียกครับ
ถูกต้องครับ เห็นเงียบไปนานนึกว่าจะตอบไม่ได้ค่อยๆมาทีละคำ
สะกดอยู่ครับสะกด ครับพยายามสะกด
เริ่มแกว่งแล้วเริ่มแกว่งแล้ว
ไม่ใช่ทางเขาไงไม่ใช่ทางเขาไง
ปกของเลย ไม่ใช่ทางแล้ว
อาหารไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่พี่
เอาแล้วเอาแล้ว
เจมส์ มีอะไรลงของพี่ป่ะ มันมามัน
เอามีไว้ไอ้มีไว้
เจมมีปรบมือก่อนเดินมาด้วย
มัน
มันมีนะมันมีนะ
มีครับเจมส์ครับ
มีเว้ย
อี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 
อาจารย์เดียวกัน อ๋อเราอาจารย์เดียวกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
เจ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่อาจารย์เดียวกันวะ
มส์ตามจุ๊บจิ๊บมาเนี่ย
พี่น้องกัน ผมหยี
ไอ้นี่
มันอี
พี่น้องกันพี่น้องกัน พี่เอ
ครับ
เด็กคนนี้มีของอะพี่
มีของใช่ไหม เอาละแหมแท็กนี่ของแน่นเลยทีเดียวเอาละกลับมาที่แท็กกันบ้างนะครับไม่รู้มึนกับของหรือเปล่าตอนนี้
ไม่รู้จะขึ้นตัวไหนแล้วเนี่ย
เอาล่ะตั้งสติให้ดีครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับชื่อปีที่7ของรอบปีนักษัตรมีม้าเป็นเครื่องหมายถูกต้องครับ
มาเมียครับผม
เอาแล้ว
ม้าเมียครับ กลับมาทางคุณบูชกันบ้าง20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับชื่อปีที่6 ของรอบปีนักษัตร
มาเสงครับ มาเสง
ถูกต้องครับมีงูเล็กเป็นเครื่องหมายก็คือมะเสงนั่นเอง กลับมาทางคุณแท็กครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับอาหารมุสลิมคล้ายโรตีแต่มีไส้ทำด้วยเนื้อหรือไก่ผัดกับหอมใหญ่ใส่เครื่องเทศ
นั่นไงอีมาเลย
เฮ้ย หมุกของไว้
มาตะบะ
ถูกต้องครับมัตตบะครับ
ยอด ยอด
ได้วะไม่ธรรมดา
ไม่อันนี้ของอาจารย์ไหนมาของอาจารย์ไหนมาสามอาจารย์
ฮะ โอ้สามอาจารย์เลย อีฟูหมีโอเต็ม หมดเลย
มะตะบะนะครับโอ้ตอนแรกแท็กถึงขั้นแบบยืนงงเลยทีเดียวนะฮะแต่ค่อยๆคิดก็ตอบได้นะครับมะตะบะนั่นเองกลับมาทางคุณบุชครับ20
ครับพี่
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับชื่ออาหารชนิดหนึ่งทำจากแป้งสาลีเป็นเส้นกลวงยาวหรือเป็นรูปอื่นๆถูกต้องครับมักกะโรนีครับ
มักกะโรนีครับ
โอ้คนนี้ก็ไม่ธรรมดา นะฮะมาที่คุณแท็กกันบ้าง20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับวันถัดจากวันพรุ่งนี้ไปวันหนึ่ง
มะลืน
ถูกต้องครับมะรืนนะครับ มาที่คุณบูชครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับวันถัดจากวันมะรืนไปวันหนึ่ง
เอาแล้วถัดจากมะรืนไปวันหนึ่ง
วันถัดจากวันมะรืนไปวันหนึ่ง นึกอะไรได้พูดออกมาครับเร็วครับ นึกอะไรได้พูดออกมาเลย
มะเดือมะเมื่อมะ
ไม่หมดเวลาครับ
หรือว่า
โอ้โหกว่าจะพูดออกมานี่เหลือประมาณแค่2 วินาทีสุดท้ายนะครับคุณแท็กตอบได้ไหม
ฮะ เดี๋ยวครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ มะลืน
มาลือแล้วอะไร
มะวาน
ไม่ใช่ ขยับไปอีกมาลือแล้วอะไร
มาลื่นลื่นลื่น
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่เคยได้ยินกันนะไหมทั้งสองท่านมะเรื่องไงฮะ
ใช่
มะรืนแล้วก็มะเรื่อง ก็คือถัดจาก
มาเรื่อง
คืออะไรวะ
วันมะรืนไปอีกวันหนึ่ง
มาลืนมาเรื่องมาเคืองมาไฟมาปูดมะนาวมะนาว
มะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมชัยโย บ้า นั่นมันเพลง
ไม่ใช่เหรอ
จำจี้มะเขือปอแปะ
โอ้โห
ไม่น่าส่งไง
ดวลกันมาอย่างยาวนานและในที่สุดผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณแทค ภรัณยู คุณบูชนี่ทำหน้าที่อะไรนะเป็นพนักงาน
พนักงานปล่อยรถครับ
เวลาปล่อยรถแล้วรถก็วิ่งไป
ใช่ครับงานหลักๆก็คือจำหน่ายตั๋วแล้วก็ดูแลผู้โดยสารเวลาขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเวลาขึ้นรถด้วย
ใช่ครับ
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ระยองครับ
อยู่ที่ระยอง
ครับผม
ผมก็เป็นพิธีกรแล้วผมก็มีหน้าที่ปล่อยเหมือนกัน
ปล่อยอะไรครับ
นะปล่อยให้คุณตกลงไป
ปล่อยรถ เฮ้ย
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับทำให้แท็กหมดตัวช่วยเป็นหนึ่งตัวช่วยนะครับฝากบอกพี่แท็กนะครับว่าเพื่อนๆที่มา ด้วยกันวันนี้ครับก็มีแต่คนเก่งๆนะครับเลือกใครพี่ก็สามารถล่วงได้กันทุกคนครับ
แท็กไปไหนอะ
เดี๋ยวพี่เอชวนคุยแล้วปล่อยลงว่ะ
เหลือสองตัวช่วย
ยัง คุณยังไม่ได้แพ้แหมคุณยืนอยู่ต่อได้คุณเป็นผู้ฮะ
พี่เอตะกี้ต้องเป็นบอกว่าหนูกลัวตอนตกอะพี่
ไม่เป็นไรถ้าน้องเบนจะตกลงไปเดี๋ยวพี่จะไปรับข้างล่างเอง
แล้วถ้าจุ๊บจิ๊บตกครับพี่เอ
เดี๋ยวจะเทน้ำร้อนตามลงไปด้วย
อ้าวทำไมบอสไม่ลงไปช้อนให้ครับ
ฮะเอาล่ะมาดูเงินค่าหัวของคุณบูชดีกว่านะครับ100จนถึง 40,000 บาท เสียไป1ตัวช่วย ได้เงินมา 20,000 บาทเลยครับ
ไอ้ตัวนี้ดี
คุ้มค่าคุ้มค่าสายแข็งอยู่
ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ถือว่าตัวนี้งานดีเลยล่ะ
คุ้มค่าคุ้มค่า
เอาล่ะสะสมแล้วนะครับตอนนี้ 20,000 บาทในการดวลครั้งแรกใครจะเป็นการดวลครั้งที่2ของคุณแท็ค ภรัณยูเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ หมายเลข 6 นะครับ
พี่แท็กคะเห็นหน้าหนูใสๆซื่อๆนะคะแต่พี่ต้องร้องอื้อหือแน่นอนค่ะ
พี่เอครับ
ครับ
ถูกคนละ
เปลี่ยนเลย
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t สบู่สารสกัดดอกทับทิมจากจอร์นสัน อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain ชุดนักเรียนน้อมจิต
กลับเข้าสู่ตก 10 หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่กับคุณแท็ค ภรัณยูนะครับชนะในการดวลครั้งแรกมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที 9 ท่านครับคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่ 2 ของคุณครับ
ผมเอาเบอร์6ครับพี่
หมายเลข6นะครับ คุณมิงนะครับ เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมิงนะคะนางสาวกันพิชยาวิจิกุลสวัสดิ์ค่ะเป็นนักเทคนิคการแพทย์นะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
พี่เอครับ
ครับ
ถูกคนละ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนไม่ได้นะสิ เดี๋ยวนะเป็นนักเทคนิคการแพทย์
ค่ะ
ก็คืออยู่ในห้องแลบ
ใช่ค่ะ
นะฮะดูทำผลแลบอะไรพวกนี้นะครับโอ้โหมีอะไรอยากจะบอกคุณแท็กไหมเขาเลือกคุณมาเป็นการดวลครั้งที่2
พี่แท็กคะเห็นหน้าหนูใสๆซื่อๆนะคะแต่พี่ต้องร้องอื้อหือแน่นอนค่ะ
และนี่คือการดวลครั้งที่2ของคุณแท็ค ภรัณยู นี่คือก้าวที่2สู่เงินล้านของคุณแทค ภรัณยูนะครับส่วนคุณมิ้งนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะคำถามแรกเริ่มที่คุณมิ้งครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำส่วนที่เสียให้คืนดีอย่างเดิมดัดแปลงให้ดีขึ้น
แก้ไขค่ะ
ถูกต้องครับแหมตอบเสียงดังฟังชัดเลยแก้ไข มาที่คุณแท็กกันบ้างแหมยิ้มเลย
ครับ
นะฮะพร้อมนะครับคุณแท็ก
ยังไม่พร้อมครับ
อ้าวต้องการของเพิ่มเหรอฮะ
ผมต้องการของคนสวยคนนี้ครับผม
เฮ้ยเบาๆเบาๆพี่แท็กนี่เติมไป3คนของหมดอีกแล้วอ่ะเนี่ย
ของหมดของหมดโอ้ใช้ของเปลืองเหลือเกิน
เอา
เฮ้ยยังไม่ให้ของเลยมาแล้วเหรอ
มา
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้เขามาหาแล้วเนี่ย
โอ้มาเลย
ขึ้นยังของขึ้นยัง ขึ้นยัง
เพียง
ขึ้นไหมขึ้นไหมของขึ้นไหม
เอาตรงๆนะตอนแรกก็ขึ้นอ่ะพอเพียงลงเลยวะ
แบบน่ารักไงของแบบน่ารักน่ารักไง
น่ารักน่ารักอ่ะ
มาคำถามต่อไปเป็นของคุณแท็กนะครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ เปลือยกายไม่นุ่งผ้า
แก้ผ้าเพียง
ชัดๆอีกทีที่ครับ
แก้ผ้าเพียง
ถูกต้องครับแหม
ได้
ทำประจำทำประจำ
คำถามนี้จงใจอะไรกับผมหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ๆมันเข้าทางคุณเลยนะฮะมาถึงคุณมิ้งกันบ้าง20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เซ่นสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ตนได้บนบานไว้
แก้บนค่ะ
ถูกต้องครับแก้บน มาทางคุณแท็กกันต่อเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับเล่าฝันให้ผู้อื่นทำนาย
แก้ฝันครับ
ถูกต้องครับแก้ฝันครับ มาทางคุณมิ้งกันต่อเลยนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คำตอบด้วยความแค้นหรือเพื่อให้หายแค้น
แก้แค้นค่ะ
ถูกต้องครับ มาที่คุณแท็กกันครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ พูดหรือทำเพื่อปลดเปลื้องความผิดพลาดของตน
แก้ตัวครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับกลับมาทางคุณมิ้งกันต่อครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับขอสู้ใหม่ทำสิ่งที่เสียแล้วเพื่อให้ดีขึ้น นึกอะไรได้พูดออกมาครับขอสู้ใหม่ทำสิ่งที่เสียแล้วเพื่อให้ดีขึ้น
แก้ แก้ถือแก้ตัวแก้คือแก้ตือ
ไม่ใช่ครับเร็วครับ
แก้สือ
ไม่ใช่ครับเร็วครับ
แก้คือ
ไม่เร็วครับไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ
ครับ
คุณแท็กครับตอบว่า
แก้ผ้าอะไรนะพี่
ขอสู้ใหม่ทำสิ่งที่เสียแล้วเพื่อให้ดีขึ้น
แก้มือครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ ไม่คิดถึงเลย
ของมาว่ะของมาแล้วของมา
น้องเขาพยายามไล่อยู่แต่แบบมาคิดช้าไปในการไล่นะฮะถ้าไล่ดีๆเนี่ยน่าจะถูกน่าเสียดายคุณมิ้งเกิดอะไรขึ้นไหนช่วยอธิบายหน่อย
คือเหมือนแบบคิดคำอื่นอยู่อะค่ะ
เนี่ยเราไม่มีของนี่ถ้าเราขอของจากคุณจุ๊บจิ๊บนี่ได้แล้วนะเนี่ย
ใช่เอาของผมไปใช้แล้วหยีหยีหยี
เฮ้
เฮ้ยโอ้โห ขออีกทีครับผมหยีโอ้โห
และ
ใส่แบ๊วใส่แบ๊ว
การดวลครั้งที่2ผู้ชนะคือคุณแทค ภรัณยู มีอะไรอยากจะบอกคุณแท็กหน่อยไหม
ก็สู้เต็มที่นะคะพี่แท็กเพราะว่าเพื่อนๆก็รอปล่อยของอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วคุณแท็กมีอะไรอยากจะบอกคุณมิ้งหน่อยไหม
เดี๋ยวผมไปหาที่โรงพยาบาลนะ
ตรวจเลือดใช่ไหมคะ
จอเลือด
คุณมิ้งครับ
ค่ะ
เราเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับพวกอะไรเห็นเลือดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้พวกความหวาดกลัวเราจะไม่ค่อยมี
ค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะครับกลัวความสูงไหม
นิดหน่อยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
นิดหน่อยแต่หน้าตาตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะฮะ
ก็พี่เอจ้องตื่นเต้นพี่เอค่ะ
อ๋อตื่นเต้นเลยเหรอครับเอาไม่ตื่นเต้นพี่แท็กเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้เชิญครับ
พอดีแบบตื่นเต้นไปหน่อยค่ะก็เลยเสียดายไม่งั้นฝ่ามืออีกนานเลยค่ะสาเตรียมตัวมาก็พี่แท็กก็ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจัดการแน่นอนค่ะ
มาดูกันว่าค่าหัวของคุณมิ้งคือเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท 20,000 บาท ถือว่าสะสมได้สูงเลยทีเดียวสำหรับคุณแทค ภรัณยูนะฮะโอ้โหและคนนี้ไม่ต้องเสียตัวช่วยด้วย
ครับพี่
นะฮะดูงานง่าย 20,000 เหมือนกัน
ครับพี่
เอาละชนะมาแล้ว2ครั้งครับตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที8ท่าน คุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
ผมได้แล้วครับ
นักสู้ที่จะมาดวลคนต่อไปจะเป็นใครกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้านะครับ สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่เอ ลิโพมั่นใจคุณทำได้
ตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที8ท่าน คุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
ผมได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอฮะ
ผมได้แล้วฮะ
ทำไมฮะคนนี้ท่าทางตั้งใจมาก
คนนี้ผมเอาใจพี่เอเลย
เหรอ
ครับพี่
นั่นคือหมายเลข
หมายเลข3ครับผม
3
ต้องถอนของคืนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาให้ของคุณไปคุณต้องถอนของคืนให้เขา
อะไรนะ เดี๋ยวเอาเบอร์มาเดี๋ยวนัดกัน
เลือกหมายเลข3คุณเบนเรวิยานันท์และนี่คือการดวลครั้งที่3ของคุณแท็ค ภรัณยู และนี่คือก้าวที่3สู่เงินล้านของคุณแท็ค ภรัณยูนะครับส่วนคุณเบนเรวิยานันท์นะครับสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณเบนครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับไม่คดโค้งไม่เอียง
ตรง
ถูกต้องครับตรง มาทางคุณแท็กกันต่อเลยครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งบรรจุอยู่จนไม่มีที่ว่าง
เต็มครับ
ถูกต้องครับเต็มครับ มาทางคุณเบนกันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ้นใจไม่ไหวติง
ตาย ค่ะ
ถูกต้องครับ เอาล่ะมาทางคุณแท็กกันต่อเลยนะครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับชูตัวหรือทำให้ทรงตัวในลักษณะที่ไม่ใช่นอนหรือล้ม
ตั้งครับ
ถูกต้องครับ
ชอบอันนี้สบาย
คำถามต่อไปเป็นของคุณเบนนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชก
ต่อยค่ะ
ถูกต้องครับ มาที่คุณแท็กกันต่อเลยดีกว่า20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำให้คนอื่นขบขันด้วยคำพูดหรือกิริยาท่าทาง
ตอก ตลก
ถูกต้องครับตลกครับ
ตอกขัน
ทำไมถึงคิดว่าตอกอันแรกทำไมถึงเป็นตอกอันแรก
อยู่ดีๆมันคิดคำว่าตอกเลยวะ
พูดมาก่อนเลยพี่
พูดมาก่อน
นะฮะทำให้คนอื่นขบขันหรือคำพูดด้วยกิริยาท่าทางตอก เราก็นึกว่าเขาจะไปไม่ถูกแล้วนะฮะแต่ก็ตอบถูกจนได้เป็นตลกเอาละครับเริ่มมึนๆใช่ไหมแท็ก
ผมว่าต้องล้างของน้องเขาแล้วครับผม
อ๋อเหรอ
แต่ผมมีของใหม่ครับพี่หนูมา
อ้าว อ๋อเนี่ยอาจารย์หนูเนี่ย
มาต้องบอกพี่เออย่างนี้ครับพี่ เราสิทธิ์ห้ามล้างครูครับพี่เราต้องเอาของออกก่อนครับพี่
อ๋อเหรอ
อ๋อล้างของ
ตะมุตะมิตะมุตะมิ
ของแรงพี่หนูเมื่อกี้มือใช่ไหม
มือค่ะ
มือ
แรงเลยนะ
ใช่เฮ้ยเมื่อกี้เขาผลักหรือเขาถีบก็ไม่รู้นะ
มา
ไม่ของเขาแรงของเขาแรงของเขาแรง
ตะมุตะมิตะมุตะมิโอเค
ตะมุตะมิ
เป็นคาถาที่ฟุ้งฟิ้งมากเลย
ของเขาน่ารักจริงๆแหม่เรียบร้อยนะลงของเรียบร้อย
โอ้โหอบตลงแรงว่ะ
ลงของเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะแข่งแล้วแต่ วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวมาแข่งต่อกันในวันต่อไปวันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอเครื่องดื่มเปปทีนวาสลีนยูโรเค้กเอสโคลาเนสเซ่โกโก้คันซีเรียล whole grain แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมแบรนด์รังนกแท้ยาจุกกันยุงเรนเจอร์สเกลชุดนักเรียนน้อมจิตและน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตน้ำเดียวครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านนะครับมาที่บริษัท Sense Entertainment ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาตามลุ้นตามเชียร์คุณแทค ภรัณยูดวลกับคุณเบนเรวิยานันท์ได้ใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
เซฟมาหน่อยพี่เซฟมาให้ของหน่อยวะ
อาจารย์หมดวันแล้ว
นี่ไม่มีคาถานะครับ โรยเกลือให้
นี่คือแผนการของผมที่จะทำให้พี่ตกหลุมลงไป
จริงๆแล้วว่าเป็นมนต์ดำให้พี่ตกลงไปก่อนเราจะได้รักษาเงินล้านใช่ไหม